ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนทำมีดแม่ฮ่องสอนครับวันนี้ก็จะมาทดลอง ดาบนะครับทดสอบนะครับว่าความคมครับ วันนี้ก็จะมาลองตัด จะไปตัดไม่ใช่ไปตัดต้นกล้วยนะฮะพูดผิดฮะ ทดสอบความคมมันฮะ ก็ มีดนี้ก็ทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ก็ดาบ เล่มนี้ก็ทำมาตั้งแต่ปีที่แล้ว เพิ่งมาเสร็จเอาปีนี้นะฮะ ครับ มันก็ทำนานหน่อยครับเพราะว่ามันเป็นยาวนะครับ ผมก็ชุบคมตั้งแต่ตรงนี้ถึงปลายเลยนะฮะ นี่คมนะครับ แข็งนะฮะ มัน ก็ รับนี่ก็ รับนานกว่าจะคมครับเป็นเดือนๆฮะ ก็ได้ประมาณนี้แต่ ยังไม่คมพอนะฮะแต่ก็พอใช้ได้นะครับ บางท่านนี่คือรับบางเลยนะฮะ บางแบบชนิดแบบงอได้นี่งอได้หน่อยๆนะฮะ สังเกตนะฮะ ผมต้องรับ บางอีกหน่อยนะฮะ ผมไม่ไหวแล้ว <laughs> เมื่อยฮะ เมื่อกี้ก็รับไปอีกรอบนึง แล้วก็ทำลาย ให้สองลายนะฮะเพื่อที่จับ แน่นมือนะครับกระชับมือไม่หลุดฮะ แล้วสองมือนะฮะ เราก็จะมาเริ่ม sample จากต้นเล็กๆก่อน ข้างเดียวฮะ ลืมครับลืม ลองเฉือนกระดาษดูก่อนว่า คม พอที่จะตัด กระดาษ A4 ได้เปล่าฮะ ก็ฟันไปละไม่รู้ว่าจะ เฉือนได้อยู่หรือเปล่าฮะ ก็ได้อยู่นะครับ ก็พอได้นะครับ ครับผม จริงๆมันต้องรับนานกว่านี้อีกหน่อยครับ ตรงนี้มันยัง ต้องรับอีกนะครับแต่ว่ามันก็คมพอได้นะครับ คราวนี้ จะมาลองอีกต้นนะฮะ เอาประมาณ ข้างล่างฮะจะได้ใหญ่หน่อยฮะข้างบนนี่ก็ตัดได้นะฮะ อันนี้สองต้นเลยนะฮะ ความผิดพลาดครับ ตกใส่หัว <laughs> เร็ว ไม่ไหวฮะ ดิน ไม่ใช่ความแข็งแรง สองต้นฮะ จะไปชายแดนแล้วครับ ไม่ใช่ พูดผิด <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็ ลองทดสอบดาบเล่มนี้แล้วครับ ก็ถือว่าผ่านนะฮะ ก็จะลงไปขาย ข้างล่างนะครับ ตรงที่บริเวณ กะเหรี่ยงคอยาวนะครับ ของหมู่บ้านครับ หมู่บ้านห้วยเสือเฒ่านะฮะ หรือหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวครับ ที่เดียวกันนะฮะ ครับผม วันนี้ก็ <laughs> ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ โอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่ อย่าลืมมาอุดหนุน ผมด้วยนะครับ เพราะว่า 1 ปีนี้ขายแค่รอบเดียวนะครับ ช่วงนี้เลยครับ เพราะว่าช่วงอื่นนี้ไม่ได้ขายครับ ช่วงอื่นนี้ก็ บาดเจ็บครับ หยุดไปประมาณ 4-5 เดือนนะฮะ กว่าจะฟื้นนะครับ ครับผม วันนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ครับ โอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ